ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าสัญญาอะไรกับเราพี่น้องความหวาดกลัวมันจะไม่เกิดขึ้นเลยเราจะแน่วแน่เราจะมั่นใจ เราจะเห็นว่าพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าผู้ทรงทำบางอย่างให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเห็นไหมครับเฉลยพระบัญญัติบทที่เจ็ดข้อเก้าบอกว่าฉะนั้นจงรู้เถิดว่า พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงซื่อสัตย์พระองค์รักษาพันธสัญญาแห่งความรักของพระองค์ต่อผู้ที่รักพระองค์และปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ถึงพันชั่วอายุคน นี่ก็คือคำย้ำ ที่พระเจ้ามาถึงที่พระเจ้าให้โมเสสพูดกับประชากรของเขา บอกว่ารู้เถอะว่าพระยาเวห์ของท่านทรงเป็นพระเจ้าเรารู้ไหมว่าพระเจ้าของเราเป็นอย่างไรเรารู้ไหมพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ถ้าเรารู้พระเจ้ายิ่งใหญ่ก็ไม่มีอะไรต้องหวาดกลัวเห็นไหมครับ พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงซื่อสัตย์และท่านรู้ไหมว่า ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นพระองค์สัตย์ซื่อที่จะให้ความยิ่งใหญ่ของพระองค์สำแดงแก่เราเสมอ พระองค์เป็นพระเจ้าเดียวที่ซื่อสัตย์เสมอพระองค์เป็นพระเจ้าเดียวผู้สำแดงความซื่อสัตย์ต่อเราเสมอ และถ้าท่านเชื่อว่าถ้าพระเจ้าซื่อสัตย์พอ พระองค์จะไม่ทำให้คำสัญญาของพระองค์สูญเสียไปเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษาสัญญา เพียงแต่ท่านต้องรู้ก่อนว่าพระเจ้ามีพระสัญญาอะไรกับท่านในชีวิตพระเจ้าสัญญาอะไรกับท่านล่ะ พระเจ้าบอกเขาว่าพระองค์จะยกดินแดนนี้ให้กับเขาไม่ว่าผ่านไปกี่ชั่วอายุคนไม่ว่าอิสราเอลจะตกไปเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ถึงสี่ร้อยปีพระองค์ไม่เคยลืมคำสัญญาและพระองค์จะมีวิธีที่ทำให้ทุกคำสัญญาที่พระองค์มีต่อเราสำเร็จเสมอด้วยเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ เพราะนั้นอย่ารู้สึกว่าโอ้เมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีเมื่อไหร่มันจะถึงสักทีเมื่อไหร่มันจะบรรลุเป้าหมายที มันจะมีเวลาของมันมันจะมีเวลาของมันเพราะพระเจ้าสัตย์ซื่อเห็นไหมครับเพราะพระเจ้าสัตย์ซื่อในชีวิตของเราเพียงแต่เราเป็นไงครับเราต้องรักษาพันธสัญญาที่เรามีต่อพระองค์มันไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าทำหน้าที่ของพระองค์แล้วเราก็อยู่เฉยๆโดยที่เราไม่ตอบสนองไม่ทำอะไรเลยในสิ่งที่เราควรจะต้องทำไม่ใช่ เพราะมันมีองค์ประกอบร่วมกันสองอย่างหนึ่งพระเจ้าให้คำสัญญาและพระองค์รักษาสัญญาของพระองค์สองเพียงแต่เราต้องเป็นไงครับ มั่นคงสัตย์ซื่อในพันธสัญญาที่เรามีต่อพระองค์ด้วย